เตี๋ยวแห้งกระทะร้อนอันนี้เป็น signature ของทางร้านผมจับก๋วยเตี๋ยวแห้งที่ผมปรุงรสชาติที่ผมชอบใส่ในกระทะร้อนพอลูกค้าเห็นเขาก็ถามว่าอะไรอะพี่จัดให้ผมด้วยได้ไหมคุณลูกค้าทานก็ happy อร่อยพอลูกค้าท่านอื่นเห็นก็เอาด้วยเอาด้วย สวัสดีครับชื่ออาครับนิสัยดีมีเวลาให้อยู่ใกล้และอบอุ่นครับผมรักสัตว์รักต้นไม้ทำงานแบบลวกๆเช้าชามเย็นชามผักชีโรยหน้าเรื่องปากเรื่องท้องผมขออาสาอาครับขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างกรมที่ดินพระโขนงครับผม หลักๆเลยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวน้ำก็เป็นรสชาติออกหวานนิดนึงกลมกล่อมแล้วก็เตี๋ยวแห้งกระทะร้อนอันนี้เป็น signature ของทางร้าน
เห็นบอกว่าของเราเป็นเจ้าแรกด้วย
ใช่ครับผมคือเรื่องของเรื่องเนี่ยผมชอบทานก๋วยเตี๋ยวน้ำไม่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้วพอเสร็จมีลูกค้ามาสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้วพอดีเพื่อนผมเขาทำโรงงานกระทะร้อนเขาก็เอามาให้เราผมลอง test ผมก็จับก๋วยเตี๋ยวแห้งที่ผมปรุงรสชาติที่ผมชอบใส่ในกระทะร้อนลูกค้าเห็นเขาก็ถามว่าอะไรอะพี่จัดให้ผมด้วยได้ไหมพอลูกค้าทานก็ happy อร่อยพอลูกค้าท่านอื่นเห็นก็เอาด้วยเอาด้วยผมก็เลยต้องมาจบกับเตี๋ยวแห้งกระทะร้อน เมนูพิเศษตามใจพ่อครัวแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันแล้วแต่วัตถุดิบที่ผมจะได้มาผมก็จะถามคุณลูกค้าว่าชอบอะไรพิเศษไหมแพ้อะไรไหมมีขีดจำกัดอะไรไหมอยากจะทานเล่นๆทานเป็นข้าวทานเป็นเส้นผมก็จะออกแบบให้ผมจินตนาการเยอะและหน้าโดยทั่วไปก็จะเสิร์ฟเป็นจานแต่ของผมเนี่ยจะแยกเส้นให้ใส่จานให้ต่างหากแล้วก็น้ำราดหน้าเนี่ยใส่ไปในหม้อไฟแล้วก็ตั้งเตาร้อนๆแล้ววัตถุดิบที่ใส่ไปก็เป็นแบบอาหารทะเลเน้นๆปูกุ้งหมึกลูกค้าถูกใจรสชาติกับอาหารผมเนี่ย 80% ผมขายช่วงเวลา 8 โมงถึงประมาณบ่าย 2 โมง ราคาเริ่มต้นที่ 40 บาท พิเศษใส่ไข่ลวก 50 บาทก๋วยเตี๋ยวแห้งกระทะร้อน ถ้าใส่ไข่ลวกเพิ่มก็ 70 บาทครับกะหล่ำปีผัดน้ำปลากะเพรากุ้งและข้าวไข่ดาว เมนูตามใจพ่อครัวก็แล้วแต่วัตถุดิบที่จะได้มาครับผม ก็มีลูกค้ามากันเยอะแยะมากมาย เยอะจนขนาดเก้าอี้ไม่พอรองรับในการนั่ง ต้องนั่งบนฟุตบาทรอกัน นั่งบนรถรอกัน ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการแจกบัตรคิวครับตอนนี้ พอหลังจากที่เรียนจบมาก็ไปทำงานไปเป็นช่างประจำอาคารอยู่ประมาณสัก 3-4 ปี ก็มีความรู้สึกไม่ใช่อยากจะทำในสิ่งที่ชอบเพราะผมชอบทานก๋วยเตี๋ยวจากธุรกิจเล็กๆเป็นรถซาเล้งขับตะเวนขายไปเรื่อยๆหลังจากที่ผมแต่งงานแล้วภรรยาผมก็ท้องผมก็เลยต้องขายคนเดียวก็เลยหาทางออกโดยการซื้อรถตู้เพื่อให้มันจบได้ในคันเดียวและในคนเดียวครับก็เลยเป็นที่มาของเตี๋ยวหมูรถตู้ครับ ตอนแรกซื้อมาเนี่ยใหม่เลยนะสีเทาสวยๆเงาเบาะครบแอร์เย็นเพลงเพราะรับส่งสาวๆได้ผมได้แรงบันดาลใจจากกลุ่มรถโฟล์คเขาทำสีสนิมกันผมก็เลยจับรถตู้ผมทำให้มันเก่าเป็นสีสนิมเลยครับมีหลายคนพูดนะบอกว่าไม่กล้ากินไม่กล้าจอดทานกลัวว่าจะสกปรกแต่ มีลูกค้าหลายท่านตัดสินใจลองมาทานดู เขาก็พูดบอกว่าไม่เห็นเป็นอย่างที่คิดเลย คือมันเป็นภาพลักษณ์ภายนอก แต่เวลาผมทำงานจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ ถ้าเป็นทำอาหารมันก็ต้องมีความสะอาดเข้ามาเกี่ยวข้องครับมีความสุขครับในการทำแล้วก็ในการทาน แล้วก็จะมีความสุขมากขึ้นเป็นทวีคูณ ถ้าเกิดคุณลูกค้าทานแล้ว happy สุดๆนะครับ ขออนุญาตฝากร้านด้วยนะครับเตี๋ยวหมูรถตู้ตั้งอยู่ที่ปากซอยศรีนครินทร์59 นะครับ เปิดบริการตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ 8 โมงถึงบ่าย 2 โมงคุณลูกค้าท่านใดที่สนอกสนใจอยากจะประกอบอาชีพนะครับ ตอนนี้ทางร้านก็เปิดเป็นแฟรนไชส์เข้าไปดูได้ที่เพจเตี๋ยวหมูรถตู้ครับผม ขอบคุณครับ